วันนี้ออมม่าพามาเที่ยวที่ AnimalParadiseCafe ที่เนี่ยคือสวรรค์ของคนรักสัตว์เลยนะ แล้วก็ไม่มีค่าเข้าด้วยนะ มาให้อาหารสัตว์กันได้นะเขามีขาย มีน้องคาปิบาร่าด้วยนะ น่ารักจัง เฮ้ย อย่าแย่งกันสิ กินอร่อยเลยนะ ที่เนี่ยเหมือนสวนสาธารณะขนาดย่อมๆเลย มีที่ให้อาหารปลาด้วย ที่เนี่ยเขาเป็นคาเฟ่ที่มีอาหารและเครื่องดื่มด้วยนะ มากินข้าวกลางวันหรือข้าวเย็นกันได้ มาเที่ยวกันไหม